จุงกระแม่มาบนกลุ่มเนียครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะนี้ผมเหมาเป็นไฟที่นอกพามาหาผึ้งหามิ้มครับพระนุไม่ได้มานะครับผมพอดีพระนุติดภารกิจไปเก็บแตงด่วนนะครับช่วยญาติเก็บแตง อ่ะโอเคครับผม มันไกลอยู่ไหน ไกลอยู่นี่ครับผม ก่อนเข้าไปทุกครั้งนะครับผมเคยบอกแล้วว่าให้จุดควันไปก่อนนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะแต่พื้นที่บ้านผมผึ้งดุครับ เอาละจุดซ้ำเข้าไปครับ ติดเยอะเอาละ ไฟแช็กแก๊สนะครับผมสามารถเอาไปหาซื้อได้นะครับผมหรือว่ากดทางตะกร้านะครับผม นะครับทาง TikTok นะฮะ มีผมวาง ไว้ในตะกร้าแล้วนะครับผมสามารถเอาซื้อไปใช้ได้ครับใช้ได้นานครับผมนี่ใช้ตั้งนานยังไม่หมดเลยครับ เอาละทุกคน เข้าไปเลยค่อยๆเข้าไปครับ ส่งไป โอ้ใหญ่แท้ใหญ่มาก อุ้ยไซโลครับ มิมรังนี้ครับไซโลครับ โอ้ดูแตกโอ้ดูมันดุครับผม โอ้โห ผึ้งมันผมดุมากพี่น้องโคตรดุอ่ะ ดุมากๆดุแบบไม่รู้จะดุยังไงครับผม ดุทั้งปีครับไม่ใช่ว่าดุเฉพาะไอ้นี่แต่ว่ามันจะคลายลงหน่อยในช่วงหน้าหนาวครับ จะดีขึ้นบ้างครับไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ช่วงหน้าหนาวพี่น้อง โอ้โหดูครับ ไปใกล้ๆนะ ต้องระวังตรงนี้ด้วยพี่น้อง พื้นที่ชันครับอันตรายครับ ลื่นได้ พอดเสียนุไม่ได้มา เสียนุมานี่เสียนุร้องว้าวแน่นอนครับ โอ้ ใหญ่บลักกักเลย โอ้ โอ้กิโลเนี่ย โอ้โชคดีไม่มีใครหาครับตรงนี้ครับยังไม่มีคนมาครับ ปกติเขาจะมาเรื่อยๆนะพรานเขาจะมาเรื่อยๆโอ้โห โอ้ยทุกคนใหญ่มากครับ เอาละครับให้โดนทั้งสองฝั่งนะฝั่งเดียวโดนก็ไม่พอครับ ป๊อดอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างพี่น้องเอ๋ย เอาละ ทีนี้ เขาตัดตรงนี้ เอาแหวกไว้ครับ นี่ทำไปเล่นไปครับฝั่งนี้ยังไม่โดนครับ แถวผึ้งบ้านผมนี่ ดุมากจนต้องแบบรมนานๆเลยนะ รมนานๆควันเยอะๆอันนี้ควันเยอะมากเลยครับนี่เห็นไหม ไม่แพ้กับมะพร้าวนะครับควันของกระบะไข่เนี่ย ไม่แพ้นะควันเยอะพอๆกันนะครับผม แต่ว่าข้อดีของกระบะไข่คือมันไหม้แล้วมันเป็นธุลีเลยครับมันจะไม่เกาะเป็นก้อนแล้วค่อยสลายไปเหมือน กากมะพร้าวนะ มันทำให้ปลอดภัยสำหรับ อันนี้กว่าครับ ยิ่งอยู่คนเดียวนี้ด้วยอันตรายครับ ไฟป่า เอาละ ตัดแล้วครับ ขาดแล้วครับผม ติดอะไร มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นางฟ้าจะชัดน้อง ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ปิดตาสนิทเลยครับ นี่ครับผม หัวน้ำใหญ่ไซโลครับใหญ่มาก ใหญ่โคตรๆเลย <laughs> นี่ครับผม โอ้ ร้อนมากๆครับตอนนี้ แจ่มจริงๆครับ คือดีมากเลย ตอนนี้ผึ้งมันยังบินวนอยู่นะรอให้เกาะควันก่อนแล้วผมกลับมาอีกทีค่อยเดินเข้าไปดูอีกข้างในเผื่อเจออีกครับผมอันนี้ขอแพ้ครับผมไป หาผึ้งต่อครับ